แดนเราจะมาเปิดกล่องเจ้านี่กันครับ เจ้า dinosaur หรือก็อดซิลล่าหรือว่าก็อตจิกันแน่มาดูกันเลย ว้าว ดูสิครับ โอ้ โหมีเสียงมีเสียงด้วย โอ้ยมันมีหางนะครับ นี่เราต้องใส่หางให้เจ้า ก็อตจิด้วย นี่ เออเออ นี่ตัวต่อไป อันนี้ก็คราว ครับมันจะสั่นอย่างนี้ก่อน ไป ปิดไฟให้หน่อยครับ ไป นี่อันนี้ก็อะไรบี้นะครับเป็นผึ้ง ได้ น่ารักมากเลย ส่วนเจ้าตัวนี้ Scorpion นี่ก็ Dinosaur Tyrannosaurus เดินช้ามากๆ ตัวต่อไปนี่ Duck สุนัข ไป PIKACHU โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย